มื้อนี้ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี มื้อนี้ก็นัดสั่งนายช่าง มาวาดแปลน มาวาดแผวาดแบบให้เขียนแบบให้เมื่อวานนี้ไปขอ ขอบ้านเลขที่เนาะบ้านเลขที่ร้อยเพื่อที่จะขอไฟอะค่ะ ทุกคนอันนี้ยังใช้โซลาร์เซลล์อยู่ ขอบ้านเลขที่ร้อยแล้วทีนี้ไปถ่ายรูปไปเมื่อไหร่ได้นี่รูปกระท่อมน้อยนี่ ถ่ายรูปไปข้างหน้าข้างหลังสองข้างสี่ทิศนะเนาะว่านะถ่ายไปแล้ววันนี้เราไปติดต่อเทศบาล เทศบาลแล้วเหรอว่าต้องมีแบบด้วยค่ะว่าสันเขียนแบบหรือยังคะสร้างแบบหรือยังเพราะว่ารัก <laughs> ลักสร้าง <laughs> ลักสร้างก็เจ้าก็โหได้ลักสร้างไหวปานนี้สิมาอยู่เกษียณสิมาอยู่แล้วสิขอไฟว่าอ๋อไม่ได้ค่ะ คุณลุงคุณป้าว่าสันคุณลุงคุณป้าต้องอ่ามีสร้างแบบว่าสันเขียนมาก็ได้ว่าสันบ่ได้เขียนแบบกระดาษ เอ สี่ ได้แบบนี้นะเขียนในโปรแกรมคอมพิวเตอร์แบบนี้นะว่าสิให้หลานเขียนให้หลานก็บอกว่าต้องเป็นระบบคอมว่าสันอันพี่เลิกอันนั้นเพิ่นพี่เลิกบ่ได้รู้จักภาษาสัง กระดาษแผ่นใหญ่ๆนะนะคะ ทุกคนพับสองพับเพิ่นนั่นที่คือเด็กน้อยเขาเขียนนะต้องเขียนว่านะอาจารย์ถ้าไปไปเขียนอันลูกหลานชายแบบเท่าแล้วเนาะ <laughs> สี่สิบกว่าแล้วแต่แบบนั้นน่ะรุ่นรุ่นใหม่เขาเขียนว่าซั่นเป็นโปรแกรมหนึ่งว่าซั่นเขียนแบบว่าซั่นแบบนี้ถ้าเขาเอานะสิเขียนให้อยู่เราเอาก็ก็เอาบ่ได้ก็เลย นัดสั่งนัดสั่งมาวัดมาเขียนแบบให้ โทรหานายสังนายสังแล้วก็ได้ก็เลยว่า อันอยู่ตรงไหนคะบ้านว่าซั่นสังว่าเสสังสังแบมเอ้าแบมมาซื้อผู้ชายมีอยู่บ่คุณลุงเหิมแล้วเหรอวะเอ้าผู้หญิงเลยถ้าชื่อแบมมาผู้หญิงเลยเขาว่าเอ้ามันต้องเป็นผู้ชายนะวิศวะว่าผู้หญิงก็มีไงว่าพอโทรไปเนาะพอโทรไปแล้วเขาเจ้าเหรอว่าอันสวัสดีค่ะว่าซั่นเอ้าเป็นแม่หญิงนึกในใจนะคะ มีส้วมไหมคะว่ามีค่ะ อยู่บ้านหลังใหญ่ไหมคะคุณป้าโอ้กระท่อมน้อยปากกวานั่นนี่ล่ะกระท่อมน้อยเราก็โหได้อันสิมีเสียค่าใช้จ่ายอย่างอยู่บ่แล้วก็มีค่าธรรมเนียมละค่ะ ถ้าบ้านหลังใหญ่ก็สิคือสิสิเสียหลาย ถ้าบ้านหลังน้อยก็ประมาณร้อยนี่ละว่าซั่นเวลาไปเอาเอกสารแล้วก็ค่าเขียนแบบฟอร์มว่าซั่นพันหนึ่งว่าซั่นเอาเอาตามนั้นล่ะปากกวานนั่นนี่ล่ะมื้อนี้ระเบิดแล้วสิมาเพิ่นสิโทรมาก่อนนะเนี่ยเบิ่งบรรยากาศบางวันก็สมัยแต่ก่อนนะขอขอบ้านเลขที่นะมันเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันนะคะ ทุกคน ผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาเจ้าก็ให้แค่แค่บัตรประชาชนไปแล้วก็เจ้าไปยื่นเรื่องอยู่อำเภอเนาะก็จบได้บ้านเลขที่มา ถ้าเป็นตำอ่าผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลนี่เนาะบ้านนี้เราเป็นเทศบาลแบบยากเบิ่งแน่ว่า นกนกบินออกหากินแต่เช้าเด้อ นั่นละทุกคนเนี่ย ก็เลยมาบอกให้ฟังตอนนี้ระเบียบมันหลาย ก็อ่านอยู่ในอันนั้นอยู่ว่าเวลาไปขอบ้านเลขที่ทำยังไงอะนะเขาก็บอกเรื่องนึงโอ้ยมันแม่นว่าตอนสมัยที่ป้าอยู่หาดใหญ่ป้าขอบ้านเลขที่คือหงายแต่ว่า แต่ว่าเออซื้อกับบ้านจัดสรรเนาะเขาก็เอ็ดให้เรียบร้อยแล้วคือสิ แค่ยืนซื้อไปบัตรประชาชนแค่นั้นมั้ง ขอบคุณหลายๆนะคะ ที่มารับชมรับฟัง หน้าตื่นแต่เช้า <laughs> ตื่นแต่เช้า ยังยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาดูพ่อแม่พี่น้องเอามาส้มวิวทิวทัศน์ส้มดอกไม้บ้างนะ ลุงเหิมไปอยู่ทงหน้าฟังพุ่นแล้วพูนพูนข้ามถนนไปฟังพุ่น หมอกลงไปหายามไส้ ยามไส้เอาป่าเอาป่ามา เอาไปฝากเอ่ยอยู่อีกอำเภอหนึ่ง <laughs> อยู่คนละอำเภอนะ ขี้ดินมองนี้อยู่อำเภอเมืองอีกอันหนึ่งค่ะอยู่อำเภอพันนารถขับรถไปหาเดี๋ยวใกล้อยู่หรอกค่ะผมบ่ฮอด บ่ฮอด บ่ฮอดสิบกิโลมั้งจากนี้ไปอะค่ะ ก็เลยมา เล่าให้ฟังประสบการณ์แค่นี้ละค่ะต่อไปสิอัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังนะคะว่า เขาเวลามาขอฟอกขอไฟเนี่ยเฮ็ดในใดต่อมานี่นะขอบ้านเลขที่แยกออกมานะคะ อันนี้ก็เพิ่งเจอนี่นะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวว่าเว้าสู่ฟังอีกอัปเดต อัปเดตพ่อแม่พี่น้องไม่ใช่